นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ไหมเพิ่นเป็นตาว่าอุ้ยเออเป็นตาโอ้เพิ่นว่าคือจังว่าได้เลขเด็ดแล้วนี่ล่ะเดี๋ยวไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นมีบ่ไปไป
ไปค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ มาจากบ้านไหนบ้านนี้ขึ้นกันบ่ นี่แหล้วผู้สีอักเอาผู้เดียวนี่
นั่งอยู่ไกลๆหมู่นี่เนาะ
นั่งอยู่ไกลๆมือนี่ เออ เป็นยังไงคุณแม่งวดวังหัน
โอ้ยงวดว่า
เออ
งวดว่าหั่นน่ะซื้อห้าเจ็ดสามเนาะ
งวดวังหันบ่
อืมมันก็หนีตัวเนาะ
สุยตี
เออ
เอางวดนี้เร่งดีๆ คุณแม่งวดนี้เร่งดีๆ
รอก็หนูอีกบ่พ่อแม่นอยู่บ่
ฝันดีแล้วคุณแม่งวดนี้ฝันดีบ่
โอ้ยความฝันนี่แต่มันบ่ฝันคือเพิ่นแล้ว
บ่เอาเป็นจังไดเพิ่นนอนฝันเจ้าของนั่งฝันบ่คือจังได
คือว่าบ่ฝันคือเพิ่นติ
เออบ่ค่อยฝันบ่แม่ปกติ
บ่ค่อยฝัน
ครับ เคยฝันเป็นเลขบ่
บ่
บ่แม่นบ่
คันสิได้ก็คืออั่นได้นำหมู่ไปโลด
อืมโอ้เป็นอสมตัวนี้คุณแม่ อาศัยหมู่นี่
ก็จั่งซั้นตั่วเนาะหมู่เพิ่นให้ก็จั่งได้เนาะ
ครับ เออเอาแสดงว่ามื้อนี้ก็คือ มาหาหมู่หลายๆก็คิดว่าน่าสิได้น้ำหมู่อยู่เนาะแม่เนาะครับนี่ละเร่งดีๆเด้อแม่ครูเพิ่นสิให้จังไดแนวทางครับ
ตอนนี้เอ่อห้าโมงตรงแล้วค่ะ
อืม หาโมงแล้วบ่
ค่ะ
โอ้
ตรงแล้ว
ครับ
ฮะ
เอาจังไดก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับผมคุณแม่ขอบคุณครับ
มาแต่บ้านออมแอมเฮานี่แหละ จะมาแต่ไสซั่น
ก็อยู่นี่ล่ะ
แล้วก็แม่นตัวคันอยู่นี่ตัวเนาะอยู่คือกันล่ะ
ถามว่าอยู่หันอยู่นี่
จ้ะมาแต่พี่บุญรักษ์มาแต่สุมเสามาแต่พี่บุญรักษ์
ถือเรียก
ค่ะ
ถือลายบ่เลข
บ่ได้มันเขาจักบาท มันอัน
นั่นคือกันตัวก็ใส่
มันอันหมด
ถ้าเจ้าบ่ขายเลยสาม
อัน
ห้าสามแปด
เรียกอัน ค่ะ นี่ก็เป็นปลาล่ำพิธีเพิ่นเนาะค่ะเนาะปลาล่ำพิธีที่เพิ่นของปู่ดำค่ะ ผลไม้รากไม้พร้อมซับเรายาปลาปิ้งทุกอย่างค่ะโอ้ปลาปิ้งบ่มีค่ะมีแต่ผลไม้ คำหมากพันคำพูเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็คือเพิ่นจัดเตรียมของเพื่อสิไหว้เนาะค่ะเนาะไหว้ปู่เฮา
เพิ่นสิถูกเรื่อยๆ
ครับ
สำหรับน้องแอก
ครับ
นี่ครับ บ้านอยู่ตรงข้ามบ้านแม่คู่นี่แหละครับ
ค่ะ เพิ่นได้โชคบ่ค่ะ เพิ่นถูกบ่ค่ะ
โอ้ยมันถูกทุกงวดน้องแอกน่ะ
โอ
ถูกทุกงวดครั้บ
ถูกทุกงวด
เพิ่นถูกทุกงวด
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลครับ ลาว
ห้าน้อยแล้วประจำ
นอย
โอ้ทั้งน้อยทั้งลาวบ่ค่ะ
แมนน้องแอกนี่ขาประจำเลยเป็นคนดวงดีอีหลี
ค่ะ
เฮาคืออยู่ไกลแดนนี่คือบ่ย่างไปใกล้ๆนะหั่นน่ะ
โอ้ ค่ะเพิ่นอยู่บ้านบ่ล่ะค่ะ
เข้าดักทางอยู่นี่เลยครับตอนนี้แล้วครับไปยืนขวางทางประตูไว้หมดแล้วครับนี่ครับ
บ่ วางไว้เลยบ่ให้ไผออกบ่ให้ไผเข้าเลยแม่น
สวัสดีค่ะ
ถ้าน้องแอกย่างมากครับ
บ่ค่ะ
ผม รับรองว่าออกประตูมาได้ครับผม
เต็มด้วย YouTube ใช่ไหมคะ
ครับ
เต็มด้วย
ดีเนาะ
ค่ะ เต็มด้วยช่อง YouTube ใช่ไหมคะ โอ้เพิ่นถูกทางน้อยทางลาวทางไทยแม่นบ่ค่ะ โอ้ถูกมาหลาย
แมน
อันนี้มายืนซับลาบยังอยู่นี่ค่ะ
งวดติดแม่นบ่
ครับยืนทาน
ค่ะ
ยืนมาจอบคน
น้องแอ๊กครับ
ดักทาง
ค่ะ
โอ้น้องแอกมาแล้วบ่ค่ะ
เอาครับ ตอนนี้กับมีคนกับมาซอยดักเพิ่มแล้วครับ
มาจอบคน
ผมรับรองบานนี้เต็มประตูแล้วครับ
ค่ะ ค่ะคนมีโชคเข้าไปในก็โมค่ะแม่น
ค่ะ ค่ะ
บานนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนมีโชคสิเข้าไป
แสดงว่าคนมีโชคของแก่กับเพิ่นบอกคือเขาไปในกโมสนะ
จอบเบิ้ง สิสิเข้าไปจอบเบิ้ง
คนมีโชคนี่รู้จักกับน้อง
เขาไปจอบบ้างนะ
โอ้นั่นเป็นหัวหน้าขบวน
แอคค่ะเนาะค่ะ
เข้าไปจอบเบิ้งก่อน
เนาะเป็นเป็นนักจอบบ่หันนะ
ค่ะค่ะ ไปจอบเบิ้งค่ะ คนมีโชค
ไปเริ่มบอกให้ก็คนไม่โชค
ห้องดังๆในเด้อ
ขอโตเพิ่นย่างออกมานี่จักเบิดแน่เด้อ
เอาไหนแท้ทางออกอยู่นี่มาทางนี้เลยมาทางนี้
โอ้ไปทางไปบ่ค่ะ
โอ้โอ้ไปไปไปคนมีโชคเอิ้นแล้ว
ไปเฮา
ออกแปลวไหม
โอ้มีแปลวด้วยเหรอ
ค่ะ
ก็คือบ้านน้องแอ๊กนะคะ
น้องแอคนะคะที่ได้โชคนะคะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับน้องแอ๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
แรก่มาแล้วนะครับ
มาหาผู้โชคดี
มาผู้โชคดีเนาะค่ะ
โอ้ยนี่ครับ
มาทุกงวด
บ่ต้องตื่นเต้นเด้อ
ได้หลายบ่ครับงวดบางยานี่พอได้หลาย
วันวันหนึงเป็นยังไงเนาะน้องแอก
งวด เบิ่งก่อนว่าหั้นบ่ตรวจได้ครับแต่ถูกแต่หวยลาวครับ
โอ้มือหันเล่า
โอ้ได้หวย
เมื่อวาน
มันบ่
หนึ่งก็ได้หวยหนึ่งตัวนี้
นี่บ่
มื้อก่อนครับ
อ๋อค่ะ
งวดที่พ่อกันอยู่ว่างคำชนบ่ได้เอาน้ำ
ฮะ
ตอนนั้นไปไปบวงไปบวงงานบวงสรวงที่แม่ครู่ไปบวงสรวง
ที่ที่จุดถูกนะไม่ได้ตัวใดให้น้องแอบ
มื้อนั้นบ่ มื้ออยู่คำชน
ค่ะ
จำได้ปะ
บ่
เอออยู่คำชน
แม่มือบวงสรวงแล้วเขา
เมื่อนั้นน้องแอ๊กไข่ไว้หนึ่งซีที่หางหนึ่งจำได้
แม่เก้าหนึ่งสี่เป็นบ้างแม่
อืม
นี่อีหยัง
ที่ที่ว่าถูกมันหักลงนั่น
ว่าเป็นเลขถูกที่เลขเพิ่นในก้อนหนานั้น
เลขธูปน่ะมัน
เอ้าเดี๋ยว
ห้าสามเก้าเลขธูป
อันนั้นอันนั้นเลขถูกเลขน้องแอ๊กเพิ่นซื้อไว้ก่อนหนานั้น เดี๋ยว
อ๋อ
งวดนี้
ฟันไป
งวดนี้ฝันไป
วันนี้ฝัน ฝันว่าได้แหวนทองครับ
นะ
ฝันว่าได้แหวนทอง
อันใดท่อง
แหวนทอง
ครับ
ฝันว่าได้แหวนทองติอย่างเดียวบ่ได้
แม่นครับ
อันนี้ฝันไปโดนไป
ฝันแต่ต่องวดล่ะครับ
นะ
ปันใดท่อง
ฝันต่องวด
เอาวันเลขสิออกศูนย์หาคือเก่าบอก
ครับ ผมก็ว่าศูนย์ห้าแต่ว่าซื้อเลขสามสี่ไว้
คือ
โอ
อืม
สาม
้
ตัวที่มักในใจนะตอนนี้มีตัวใดแน่
อ๋อ
ที่ซื้อไว้ก็มี มีสามสี่กับศูนย์แปด
สามสี่
สามสี่กับศูนย์แปดบ่
สามสี่กับศูนย์แปด
ครับ
อันนี้แมันแปลจากความฝันที่ว่าได้แหวนทองบ่
บ่ได้แปลครับ อันนี้คือซื้อไว้แล้วจั่งมาฝัน
ซื้อมาแล้วค่อยมาฝัน
ซื้อเลขศูนย์แปดกับสามสี่ไว้ แล้วฝันว่าได้แหวนทอง
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกช่อง
อ้าเขาสิแปลเป็นยังไงเนาะบาด
ทุก คนทุกท่านเด้อ
บ่แม่นอยู่หรอบ่คะ
เนาะ
คันซื้อเลขมาแล้วฝันว่า
ได้แล้วคันว่าจัง
ฮะ
ได้เนาะ
ได้ของเนาะ
ฟันจังสั่นคือได้
แล้วก็ได้แหวน
เลขเข้าแล้วสั่น
แล้ว
เนาะ
เนาะ
ครับ แต่เลขสามตัวเป็นเก้า เก้าสามสี่
อ๋
เก้าสาม
อเก้าสาม
กับห้าศูนย์แปด
สี่
กับห้าศูนย์แปดนะคะ
เก้าศูนย์
เก้าสามสี่กับห้าศูนย์แปดเนาะ
ครับ
จังไหนก็ได้ไปซื้อเลขสองตัวนี้ไว้ ฝันสะก่อนบอกเขาได้ไปซื้อค่ะ
บ่ฝันครับ แต่ว่า อั่น ก็ คนมักซื้อเนาะ ก็เลย
อ๋อ ก็เลยซื้อไว้หยิ้
ค่ะโอ
ครับ
บไว้หยิบลอตเตอรี่มาแล้วก็ฝันดีบ่ค่ะ
ขึ้นมา
ครับมันเป็นบัตร บัตร อั่น เงินแหมซื้อนำเอื้อยในบ้านนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นเลขที่ขึ้นมากซื้อๆมันบ่
ครับ
ตอนแรกนะ
ไม่ฟันดี
ก็คิดมักเลยซื้อไว้ซื่อซื่อครับ
ครับ เอา
คนดวงดี
เก้าสามสี่
อืมคนดวงเฮง
กับ ห้าศูนย์แปดเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาลองเบิ่งเด้อครับ FC ถ้ามักถ้าชอบน้ำน้องแอกครับผม
ค่ะ
น้องแอกพ่นดวงดีครับผมหาจังไดพิจารณา
ซื้อหยังก็ออกซื้อหยังก็ถือกเนาะ
เนาะคนดวงดี
คนดวงดี
ครับนี่ก็ขอนำย่าเพิ่นเนี่ย คันบ่ได้ก็ขอนำเพิ่น
อ๋อค่ะขอน้ำยา
อ๋อขอน้ำแม่ยาเฮ้าอ๋อขอน้ำกะย่า
อ๋อนี่ค่ะ
มันก็เลยมีโชคเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับแนวทาง
อ๋อค่ะ
นี่เนาะค่ะแม่ย่าเนาะค่ะ
น้องแอกครับผม
งาปูกับงาเนาะค่ะ แม่นบ่ค่ะ
ย่าอย่างเดียว
ครับ
โอ
แม่
เพิ่นอยู่
้
ย่า
สององค์ได้ล่ะ
แม่น
ย่าเพิ่นซื้อบ้านไหนก็ค่ะ
แม่ย่ายังเนาะค่ะ
แม่ย่า
เอิ้นย่าสร้อยนะครับ
โอ้แม่ย่าสร้อย
ย่าสร้อย
อยู่ย่าสร้อย
นี่นะครับ นี่ก็เป็นหม่องที่น้องแอคได้โชคได้ใช่ดูๆเนาะ
อ๋อ
ขอน้ำยานี่เนาะที่ได้เรื่อยๆแมันบ่
อ๋อย่าสร้อย
ครับ
เอาเอาเก้าสามสี่กับห้าศูนย์แปดครับผม ถ้ามักถ้าชอบน้ำน้องแอกกะ
เก้าสามสี่กับห้าศูนย์แปดนะคะ
สามสี่สอง
จัด
ของน้องแฮกเนาะค่ะ
ตัว
ครับผม
พี่น้อง
ถ้าบ่ชอบกะผ่านเนาะครับให้เป็นเพียงแนวทางครับผมอ่ะหันมาทางน้องแอกจักหน่อยกันมื้อนี้อ้าวเอา
ค่ะ
หันมาเราก็สิมาถามต่อแล้วบัดนี้เอาจังไดก็ขอบคุณน้องแอกหลายๆเนาะครับเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับแบ่งปันแนวทางครับผมขอบคุณคร
ครับผม
ค่ะ
ับ
ครับ
ค่ะงวดนี้รวยๆนะคะ
ไป
ค่ะ
น้องแอกเล่ามือมือว่านเนาะเล่ามันบอก
รอแม่ครูมาเนาะค่ะก็จะได้ทำพิธีเนาะค่ะพี่น้อง
มือว่าน มือว่านเล่าถูกบ่
พิธีก็
ต่อไปนี้ก็คือ
เตรียมไว้แล้วเนาะค่ะ
ล่อแม่ครู่กลับมาทำพิธีเนาะค่ะจังไดก็ถ้าเบิ่งพร้อมๆกันเนาะ
อันนี้ก็คือเป็นบริเวณบ้านน้องดวงดีบางหันเนาะค่ะเนาะ
ใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
เพิ่นได้โชคได้ลาบอยู่เรื่อยอยู่สุงวดสุงวดเนาะค่ะเนาะก็ได้โชคจาก
ลาวเนาะค่ะ ฮานอยเนาะค่ะหรือไทยก็ได้เนาะค่ะวัน
ย่าสร้อยเนาะค่ะเนาะ
ศุกร์นี่เนาะค่ะ พี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะฮานอยเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะหรือจะเป็นไทยเนาะค่ะ
ต่อไหม
วันที่หนึ่งเนาะค่ะ
มา
พี่น้องก็ลอง
ทำพิธี
เอาของน้องแฮกไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้อง
ได้หนึ่งคลิปเลยดิ
อ่าสรุปเมื่อนี้เลขที่เพิ่นได้จากย่าสร้อยก็คือ ค่ะลืมแล้วตัวใดก่อเลขนะเลขที่วัดซื้อไว้นะ
ห้าศูนย์แปดครับ
ห้าศูนย์แปด
กับเก้าสามสี่
เก้าสามสี่ค่ะ
ครับ
ป้าไรสดบ่
แอะบ่แอดกะ สมองบ่ค่อยสิดีแล้วย่างบ่ได้พ้นประตูบ้านเพิ่นก็จำบ่ได้แล้วค่ะ ต้องย้อนขึ้นมาหาน้องเพิ่นใหม่
เอาแต่ในวันนี้ก็
ค่ะเอาจังไดมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็ขอ
น่าจะใกล้จะได้เวลาแล้วครับผม บวงสรวงเนอกคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับผม
จบเพียงแค่นี้เนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเพื่อ
เดี๋ยว บวงสรวงนี่ไม่แน่ใจว่าจะไล่สดบ่นะครับเนาะแต่ว่าสัญญาณมันก็
เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเนาะสิได้
แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอบางก่อนว่าก็สิมี Wi-Fi บ่ถ้ามี Wi-Fi
พลาดคลิปใหม่ๆ
เอ่อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ
ก็แอดจะไล่สดครับผมเอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผม
เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ